สาหัวแล้วล้างหน้าแล้ว <laughs> สวัสดีจ้า อยู่กับ ราณี นัชชา ชาแนลนะคะ วันนี้มากินหมกปลาตองนำกัน ซื้อมาแต่ตลาด ซาวบาทก็บ่ได้หลายดอก แต่พอกินอยู่ กินแบบเร่งรีบ ลาบ ขัวลาบเมื่อคืนนี่ เอามานำอีก อันนี้ขัวลาบ ลืมเอาผักมื้อนี้ ฟ้าวหลาย ตื่นสายเดะ กล้วยบวชชี ป้อนหลาน โทษเด้อจ้า ป้อนหลานน้อย บ่ได้อยู่คนเดียวดอกข้อยน่ะ อยู่กับหลานน้อยตลอด อันนี้ลาบปลา อันนี้ลาบเนื้อ ให้โชคให้ลาภเด้อ กินแต่ลาบให้มีโชคมีลาภ ลาบปลาตองนี่เพิ่นหมกแล้ว หมกสุกแล้ว แต่ว่าข้อยน่ะมักกินดิบ มักกินลาบปลาตองดิบ เสียงรถแหน่เด้อจ้ะ แต่ว่า ส่งเด็กน้อยโรงเรียนมาแล้ว มาซื้อกาแฟ แล้วก็มาทำความสะอาดร้าน ซื้อกับข้าวมา มาสางหัว ทำความสะอาดร้านแล้วสางหัวอาบน้ำแล้วก็มากินข้าว <laughs> บอกรายละเอียด ปลาตองหนึ่ง โอลาบปลาตองหนึ่ง ลาบกุ้งหนึ่ง ลาบหอยหนึ่ง คันสุกแล้วบ่แซ่บโลด บ่แซ่บส่ำดิบ บ่แม่นว่าบ่แซ่บ อืม อืม หลานเว้านำ แซ่บจนลืมเว้าเด้อ แซ่บอยู่ แต่ว่าสิแซ่บส่ำดิบบ่แซ่บส่ำดิบดอก บางคนมักกินดิบเนาะ ลาบเนื้อนี่ คั่วมาเต็มถ้วยหมดเลยเนี่ย หลานกินนำทาง หลานกินไปโรงเรียน คำสุดท้าย ให้เจ้าที่มัน ผู้เฒ่าสอนเนาะ แต่กี้ไปไร่ไปนาเนาะ ไปนั่งกิน ไปโคกไปป่านั่นล่ะ เราสิไปกินข้าวโคกข้าวป่าน่ะ ก่อนสิกินหรือกินแล้วลืมเนาะ เอาให้เพิ่นนำจ้ะ ให้เพิ่นก่อนโลดจั่งซี้ก็ได้ คือจ้ำให้เพิ่นไปเลยนะ จ้ำแนวกินให้เพิ่นไปก่อน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ พวกเจ้าเป็นคือกันบ่ รู้สึก อั่น เวลาเราไปโคกไปป่าเขาเจ้าสิ อั่น เฮ็ดแนวกินให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเนาะ คันข้อยบ่ลืมข้อยก็เฮ็ดอยู่ตลอด กินอยู่ไสก็ตาม คันบ่แม่น คันอยู่บ้านเราบ่ให้ เพราะว่าเรา บ้านเรามันอยู่กับบ้านของเราแล้วเนาะ แต่หม้องอื่นมันเป็นของเพิ่นแม่นบ่ เป็นของเขา เอ้ย หม้องนี้ก็เป็นบ้านเช่าเนาะ มาเช่าเฮ็ดงานซื่อซื่อ มันก็เป็นของเพิ่น บ๊ายบาย แซ่บหลายฝากช่องราณี นัชชา ชาแนลด้วยนะคะ กินแล้วก็พูดคุยกันจักหน่อยจ้ะ